មិនថាប្រជាពលរដ្ឋ
โอ้ ดูไปก็ขนลุกไป หลังงานนี้ทำเขมรช็อกทั้งแผ่นดิน ฝูงอีกาบุกงานศพทหารเขมร แห่จิกกัดโลงเป็นว่าเล่น กลายเป็นลางร้ายบอกเหตุความหายนะ คำสาปชัยวรมันทำงานแล้ว โดยก็กำลังกลายเป็นภาพที่แห่แชร์ทั่วโลกโซเชียลเขมรเลยนะครับ หลังในขณะที่แนวหน้าปืนใหญ่กำลังถล่มข้าศึกจนล่าเป็นหน้ากลอง แต่อีแนวหลังของเขมรกำลังเจอกับสิ่งลี้ลับที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าลูกปืน เพราะมันคือสัญญาณเตือนจากนรกครับ ล่าสุดมีรายงานด่วนจากใจกลางกัมพูชา ว่าเกิดเหตุอาเพศสุดสยอง กลางงานศพทหารเขมรที่เพิ่งถูกส่งกลับมาจากแนวหน้า จู่ๆท้องฟ้าก็มืดมิด ไม่ใช่เพราะเมฆฝน แต่เป็นเพราะฝูงอีกานับพันตัว บุกเข้าโจมตีกลางงาน ที่เรียกได้ว่าตอนนี้กองทัพเขมรที่ไม่ใช่แค่แพ้ในสงคราม แต่กำลังถูกคำสาปกัดกินจนสิ้นชาติ ทหารตุยเป็นหมื่น ศพเน่าเฟะจนอีกาตามกลิ่นมาถึงกลางเมืองหลวง เรื่องนี้มันบอกลางร้ายบางอย่างแน่นอน เพราะก่อนหน้านี้เองมีข้อมูลวงในยืนยันแล้วว่า ทหารเขมรสูญเสียอย่างหนักจากการปะทะกับทหารไทยยอดฝีมือของเรา ยอดผู้เสียชีวิตพุ่งทะลุหลักหมื่นนายไปแล้ว แต่สภาพสนามรบตอนนี้ดูไม่ได้เลย เพราะมีร่างทหารเขมรเกลื่อนกลาด ส่งกลิ่นเน่าเหม็นคลุ้งไปทั่วชายแดน เพราะอะไร เพราะมันขนกลับไม่ทันไงครับ รถบรรทุกทหารที่ควรจะขนเสบียง ตอนนี้ต้องมาขนศพแทน แต่ก็ยังไม่พอ ที่น่าสมเพชที่สุดคือ ศพที่ขนกลับไปได้ พอไปถึงวัด เมรุเผาศพทำงานหนักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เผากันจนเตาแทบระเบิด ควันขโมงดำปกคลุมวัด แต่ศพก็ยังกองพะเนินรอคิวเผา สภาพแบบนี้แหละครับ ที่มันเป็นต้นเหตุของเรื่องสยองขวัญที่เราจะพูดถึง เพราะล่าสุดและแล้วก็ธรรมชาติก็ลงโทษครับ หลังมีชาวเขมรโพสต์คลิปและข้อความด้วยความหวาดผวาว่า ที่วัดพิชัยสาคร อำเภอเกาะธม จังหวัดกันดาร ซึ่งจังหวัดนี้มันอยู่ติดกรุงพนมเปญเลยนะครับ โดยได้ถ่ายคลิปในขณะที่พวกเขากำลังจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพให้กับสิ่งที่เขาเรียกว่า วีรบุรุษทหารเขมร แต่จู่ๆฝูงอีกาจำนวนมหาศาลก็บินว่อนเต็มท้องฟ้าเหนือวัด เสียงร้องกากากาดังกลบเสียงสวดมนต์ ชาวเขมรถึงกับโพสต์ตัดพ้อว่า สัตว์นรกพวกนี้มาจากไหน บินวนเหนือศพทหารเรา ศัตรูรุกรานเราแล้ว ธรรมชาติยังจะรุกรานเราอีกเหรอ โอ้โห ผมฟังแล้วอยากจะหัวเราะ มันไม่ใช่แค่ที่วัดนะครับ แต่มันบินว่อนไปทั่วเมืองแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยเราก็ลองมาวิเคราะห์กันครับ ว่าทำไม ถ้ามองมุมวิทยาศาสตร์แบบโหดๆ อีกาคือสัตว์กินซากครับ มันมีจมูกที่ไวต่อกลิ่นความตายมาก การที่ทหารเขมรตายเกลื่อนชายแดน แล้วถูกขนเข้ามาในเมืองเป็นหมื่นๆศพ กลิ่นคาวเลือด กลิ่นน้ำเหลือง มันลอยคลุ้งไปทั่วชายแดน อีกาพวกนี้มันอาจจะกินศพเพื่อนทหารพวกคุณที่ชายแดนจนอิ่มแล้ว มันเลยบินตามกลิ่นศพที่เหลือเข้ามาในเมือง มันตามโต๊ะจีนของมันมาไงครับ นี่คือความล้มเหลวของกองทัพเขมรที่ปล่อยให้ทหารตัวเองตายเหมือนผักปลา จนกลายเป็นอาหารนก แต่ถ้ามองในมุมความเชื่อ นี่คือลางมรณะขั้นสูงสุดครับ คนโบราณไม่ว่าไทยหรือเขมร เชื่อเหมือนกันว่า อีกาคือทูตแห่งความตาย คือพาหนะของยมทูต การที่อีกาบินมารวมตัวกันในงานศพ หรือบินวนเหนือสถานที่ราชการ มันแปลได้อย่างเดียวครับ ความฉิบหายวายวอดกำลังจะมาเยือน ผมขอฟันธงตรงนี้เลยว่า นี่คืออาเพศแผ่นดิน หรือที่เขาเรียกกันว่าคำสาปพระเจ้าชัยวรมันทำงานแล้ว ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น ประวัติศาสตร์บอกไว้ว่า พระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด สร้างบ้านแปลงเมืองด้วยบารมี แต่ผู้นำเขมรยุคปัจจุบัน กลับนำพาประเทศเข้าสู่สงครามด้วยความโลภ ทรยศต่อแผ่นดิน ทรยศต่อประชาชน พาทหารไปตายเพื่ออำนาจตัวเอง ดวงวิญญาณบรรพบุรุษท่านไม่ปลื้มหรอกครับ อีกาที่มาคือสัญลักษณ์ว่า สวรรค์ไม่รับ นรกกำลังเปิดประตูรอ พวกเขาไม่ได้มาร่วมไว้อาลัย แต่มาเพื่อสาปแช่ง และรอรุมถึงวิญญาณ นี่คือลางบอกเหตุว่ากัมพูชาจะพ่ายแพ้สงครามอย่างยับเยิน เพราะว่าหนึ่งขวัญกำลังใจทหารจะเหลือศูนย์ ทหารที่เห็นเพื่อนตายและโดนอีกาจิกกิน หรือเห็นงานศพที่เต็มไปด้วยอีกา จะเกิดความกลัวสุดขีด ไม่กล้ารบ สอง โรคระบาดจะตามมา อีกาพวกนี้พาเชื้อโรคจากศพเน่าที่ชายแดนเข้ามาแพร่ในเมืองหลวง และ สาม พี่นำจะถึงจุดจบ ในตำราพิชัยสงคราม หากกองทัพใดมีกาบินวนเหนือค่าย หรือเหนือเมืองหลวง กองทัพนั้นจะแตกพ่าย แม่ทัพจะมุ่ยมรณา รวบนะครับ ภาพอีกานับพันตัวที่วัดพิชัยสาคร มันคือคำตอบแล้วว่าศึกครั้งนี้ไทยชนะขาด เพราะแม้แต่ธรรมชาติ แม้แต่ผีสางเทวดาก็ยังอยู่ข้างเรา ถ้าฮุนยังไม่ยอมแพ้ ยังดันทุรังส่งทหารมาตายอีก ผมบอกเลยว่า อีกาที่เห็นวันนี้มันจะแค่ทับหน้า ต่อไปมันจะมากันมืดฟ้ามัวดิน เพื่อรอกินศพคนในพนมเปญ
เดินต้มแล้วเหรอ
អូយមិនថាប្រជាពលរដ្ឋទេសូម្បីតែសត្វកញ្ជ្រឹងក៏មកជួនដំណើរដែរនេះមកទោសជាពលរដ្ឋយើងអ្នកដឹកអ្នកការប្រសង។
วันนี้ครับในหลายพื้นที่ของประเทศกัมพูชาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้โหนกแร้งนกกาบินกันเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยนะครับหลายพื้นที่ด้วยนะครับ ห้าหกวันนี้ก็คงเน่าคืนอืดเต็มที่พอดีแล้วนะครับเนี่ยครับโอ้โห กลิ่นก็คงจะรุนแรงถ้าค่ำคืนนี้นะมีหมาหอนเกลียวอีกก็ใช่เลยครับชัดๆครับคืนนี้ครับรอฟังครับ มาดูภาพงานศพกำลังเผาเลยครับ เผาศพทหารเขมรครับที่อำเภอเกาะธมครับจังหวัดกันดารครับดูครับอีกาเต็มอีกแล้วครับ คลิปนี้เป็นคลิปจากชาวเขมรครับเขาถ่ายแล้วเอามาลงนะครับเนี่ยครับ ชาวเขมรก็ไปคอมเมนต์ว่าหมายถึงว่าอีกามารวมตัวกันเขมรก็ต้องรวมตัวกันเพื่อเอาชนะศัตรูครับว่าไปโน่นเลยครับ แต่มันคงไม่ใช่สำหรับประเทศไทยนะครับถ้าประเทศไทยแล้วก็โหหมายถึงความหายนะความอะไรความวิบัติแบบบ้านเมืองนะครับถ้าเกิดแบบนี้ครับโอ้โหมานี่ครับมืดฟ้ามาเลยครับอีกาล้วนๆครับ
នៅចុះទុំចុងទីនោះកូន គឺទុំនោះ។